ครับครับครับต้อนรับ Mercedes-Benz ยามบ่ายครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี ครับวันนี้จัดชุดอะไรครับ เป็นจอ Android pano นะครับ สิบสอง นิ้วครับ ใหญ่สุดแล้วครับ Android pano เวอร์ชันสิบเอ็ด ครับ ใหม่ล่าสุดครับ กล้องมองหลังครับของ Pioneer ครับ ซับมหัศจรรย์ลึกสุดใจครับ ตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีครับ Audison สิบ นิ้วครับ โอเคครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับสักครู่เดียวโอเคครับ นี่คือจอเดิมนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วครับ เล็กนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตั้งจอ pano นะครับ สักครู่เดียว หลังนะครับซับตู้ Audison สิบ นิ้วครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับครับ ได้ถึงสองระบบนะครับ ระบบแรก Apple CarPlay ครับ Google Maps ครับ แผนที่นำทางครับ Apple CarPlay ครับ ได้ถึงสองระบบครับท่านผู้ชมครับ แอปพลิเคชันครับ Android ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz GLC เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android pano ครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับ เวอร์ชันสิบเอ็ด ครับท่านผู้ชมครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ แปด Core ครับ ลื่นแรงเร็วที่สุดณตอนนี้เลยครับ ระบบเดิม โอ อี เอ็ม ของโรงงานนะครับ นะครับ ยังไม่พอนะครับ สามารถนะครับ เช็คการตั้งค่าของรถได้เลยครับ นี่ครับ original ของโรงงานเลยนะครับ เพียงแค่แตะครับ เป็น Android แล้วครับ แดชบอร์ดนะครับ สามารถปรับสีได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ สวยสดงดงามจริงครับ ไมล์วัดความเร็วแล้วก็ไมล์วัดรอบด้วยนะครับ โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ แอปพลิเคชันครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ กับการเดินทางครับ Google Maps ขนาดใหญ่ยักษ์ครับ ลื่นแรงเร็วจริงครับ จอ Android ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ มาดูในส่วนของ YouTube ครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยครับ โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเพลงดูครับ ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยเลยครับ
I heard he sang a good song.
จอใหญ่สะใจจริงครับท่านผู้ชมครับ
I heard he had a style. And so I came to see him to listen for a while.
And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his sound, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Bésame, bésame con tus palabras y solo dime que me amas.
พลังเบสนุ่มลึกสุขใจครับ Audison ครับ
Tócame un vals con tus dedos, desaparece mis miedos. Yo quiero irme contigo o que tú te vengas conmigo. Hazme tuya para siempre, que ya mis gemidos se sienten. Uh, ya la la.
Split screen ครับ แบ่งได้สองหน้าจอครับ
Ah, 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 ah. Strumming my pain with his fingers.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
Y lléname de tu amor.
โอเคครับยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ Mx Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ภาพคมชัดกริบเลยครับท่านผู้ชมครับ จอ Android pano ครับ touch screen นี่ลื่นปื้ดเลยครับท่านผู้ชมครับ
You will be responsible for humanity's extinction.
โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับ นี่ครับ ก็จะมี Netflix นะครับ รองรับ Spotify joox แล้วก็ทีวีออนไลน์ด้วยนะครับ คันนี้นะครับก็มาในส่วนของกล้องมองหลังครับของ Pioneer นะครับ ครับจะมีเส้นกะระยะนะครับ แล้วก็หักตามวงเลี้ยวด้วยนะครับ ปลอดภัยแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม Golf นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมเอา จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับ มาใส่จอ Android ใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด สิบสอง นิ้วหน้าจอใหญ่มากนะครับ พร้อมกับ Sub Audison Sub Audison สิบ นิ้ว เบสแน่นเติบครับ เยี่ยมมาก ขอขอชื่นชมว่าเยี่ยมมากเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ เอ็กซ์ วัน นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ก็มาติดตั้งจอ Android แล้วก็ทำเครื่องเสียงกับพี่ก๊อฟเหมือนกัน ติดใจพอเปลี่ยนเป็น จี แอล ซี คันใหม่ ก็ด้วยความประทับใจก็ยังกลับมาใช้บริการพี่ก๊อฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ happy เหมือนเดิม รอบนี้ Apple CarPlay มาเรียบร้อยแล้วฮะ เยี่ยมมากครับ Perfect ขอบคุณมากครับ